สวัสดีค่ะทุกคนพบกับโอปอล์ All in นะคะ มาอัปเดตข่าวสารในโลกฟุตบอลประจำวันกันนะคะปีศาจแดง manchester united ต้องเจอกับเรื่องน่าปวดหัวอีกแล้วนะคะ อาการบาดเจ็บของโยชัวเซิร์กซีหลังจากที่บุกไปแพ้นิวคาสเซิล1-4นะคะ ดูเหมือนว่า ฤดูกาลที่เหลือของเขาหลังจากนี้อาจจะหายไม่ทันลงเล่นให้กับแมนยูซึ่งเดี๋ยวจะมีโปรแกรมใหญ่เลยกับการเจอกับลียงนะคะ เพราะว่าเกมก่อนหน้านี้ก็เสมอมา2-2 ทีเนี้ย จะใช้ใครยังไงดีก็จะมี ลอสมุทฮอยลุนใช่ไหมคะที่สามารถลงได้คือตอนนี้ค่ะการวินิจฉัยยังไม่ได้แถลงการออกมาอย่างเป็นทางการนะคะซึ่งเดี๋ยว ruben amorim นั้นจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้เป็น press conference ก่อนเกมที่จะเจอกับลียงแต่ว่า เบื้องต้นเนี่ยมันมีการอัปเดตมานะคะว่าอาการบาดเจ็บของโยโชเซิร์กซีนั้นเป็นการฉีกขาดของกล้ามเนื้อระดับ 2 ซึ่งมันจะใช้เวลาในการพักรักษาตัวหลายสัปดาห์ก็ทำให้โอกาสในการที่จะลงเล่นใน เกมที่เหลือของซีซั่นนี้น่าจะหมดลงแล้วด้วยฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตะกัน38นัดใช่ไหมคะตอนนี้เตะไป32ก็เท่ากับว่าเหลือ6นัด ซึ่งถ้ารวมกับลียงเนี่ยแมนยูจะมีโปรแกรมอีก7นัดก็เท่ากับว่าโจชัวเซิร์กซีอาจจะต้องพลาดไปคือพอก็อัปเดตไปก็แอบเซ็งไปนะคะเพราะว่าน่าเสียดายมากมันอยู่ในช่วงที่แบบเจ้าตัวฟอร์มกำลังมาดีเลยอะตั้งแต่ย้ายมาจากโบโลญญามันมีช่วงที่เขาต้องแบบ ต่อสู้กับชีวิตเยอะเหมือนกันนะคะอ่ะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าตัวใหญ่ช้าบ้างละแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาถือว่าเป็นตัวที่แบบจุดประกายความหวังโดยผลงานตอนนี้นะคะก็ยิงไป7ประตูรวมถึงเกมเจอกับเรอัลโซเซดาดนะคะที่เป็นเกมไปเยือนนะคะแล้วก็ เกมที่เจอกับลียงเอาเป็นว่าเดี๋ยวก่อนเกม amorim อัปเดตยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาแจ้งกันอีกทีนึงเนาะแต่ที่แน่ๆเจ้าตัวเนี่ยอาการกระเพกอย่างที่เราได้เห็นเนี่ยโอ้พลาดแน่นอนแล้วนะคะสำหรับเกมที่จะเจอกับลียงนะคะส่วนใครจะเฝ้าเสาดีสำหรับเกมนี้เพราะว่านัดล่าสุดบายินดีได้โอกาสลงสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะเป็นครั้งแรกของเจ้าตัวเลยแล้วก็ Onana ไม่มีชื่อเหมือนประมาณว่า amorim ก็อยากจะให้ Onana พักจากการเล่นฟุตบอลในช่วงนี้นะเพราะอาจจะเจอกับภาวะความกดดันแล้วก็เกมที่เจอกับลียงก่อนหน้านั้นก็มีส่วนทำให้ทีมต้องเสียประตู2ลูกจากความผิดพลาดนะคะอย่างที่บอกมันเป็นงานหนักจริงๆนะคะเพราะว่านี่คือตั๋วสำคัญที่แมนยูอยากจะคว้าให้ได้แล้วก็ ภารกิจมันยิ่งใหญ่มากนะคะสมมุติลองคิดกันเล่นๆบายินดี ได้ลงเฝ้าเสาในเกมนี้โอกาสต่อเนื่องเพื่อที่จะแก้ตัวหรืออะไรก็ตามในเกมที่แพ้มาจากนิวคาสเซิล แล้วมันไม่เป็นไปตามที่ทุกคนคิด สถานการณ์ของเขาจะเป็นยังไงเขาจะเจอแรงกดดันมากแค่ไหนกับการที่ไม่สามารถเซฟประตูช่วยทีมได้แต่ถ้ากลับกันโอเคเซฟได้มัน happy อยู่แล้วนะคะในขณะที่ Onana เองถ้าได้โอกาสลงสนามหนทางเดียวคือ ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ทำผลงานให้ดีที่สุด เพราะว่าภาพของ Onana กับแฟนแมนยูตอนนี้มันค่อนข้างที่จะลบมากๆนะคะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอติดตามกันแล้วกันว่า amorim จะใช้แผนการไหนไว้ใจผู้รักษาประตูคนไหนให้ลงเฝ้าเสาในเกมลียงนะคะ ปิดท้ายนิดนึงแล้วกันนะคะแรดฟอร์ดหลังจากที่ยืมตัวไปอยู่กับแอสตันวิลล่าต้องบอกว่าเมื่อคืนนี้ฟอร์มดีมากๆนะคะ แต่ว่าผลการแข่งขันเนี่ย คือวิลล่าก็สู้สุดใจแล้วนะ ก็ชนะเปเชไป 3 ประตูต่อ 2 แต่ว่าผลรวมเนี่ย ก็ยังไปแพ้ 4 ประตูต่อ 5 นะคะ ส่งให้เปเชนั้นเข้ารอบต่อไป แต่ว่าตัวมาคัสแรดฟอร์ดเองเนี่ยผลงานส่วนตัวนะ ก็มีทั้งแอสซิสต์นะคะ มี1 assist เนาะ4 key pass เลี้ยงบอลสำเร็จ 4 ครั้ง เรตติ้งเขาได้ตั้ง 7.9 นะคะ ถือว่าแบบย้ายไปแล้วก็ เฉิดฉาย แต่ว่าถูกเปลี่ยนตัวออกก่อนนะคะ พอเปลี่ยนตัวออกไปในเกมเปลี่ยนเลยเหมือนกัน อีกคู่หนึ่งดอร์ทมุนด์เอาชนะบาร์เซโลนาไป 3 ประตูต่อ 1 นะคะ แต่ว่าผลรวมก็แพ้ไป 3 ประตูต่อ 5 ทำให้เป็นบาร์ซ่าที่ได้เข้าไปก่อนนะคะ ก็เป็น 2 ทีมเนาะบาร์ซ่าแล้วก็เปเช แต่คืนนี้น่าดูมากๆนะคะ เพราะว่ามีทั้งอาร์เซนอลเจอกับเรอัลมาดริดเนาะแล้วก็ไบเยิร์นมิวนิกเจอกับอินเตอร์นะคะ ดูซิว่าทีมไหนจะได้เข้าไปอีก 2 ทีมแล้วมาอัปเดตกันค่ะ